สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราก็ กลับมาอยู่กับเกม CookieRun นั่นเองนะครับตอนนี้ CookieRun มีอัปเดตคุกกี้ตัวใหม่แล้วนะครับชื่อว่า คุกกี้รสโกโก้นั่นเองนะครับซึ่ง เป็นคุกกี้ที่เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับเดี๋ยว สำหรับคุกกี้รสโกโก้เนี่ยวิธีการปลดล็อกนะครับก็คือ ต้องมีสมบัติที่ วิวัฒนาการนะครับทั้งหมดห้าชิ้นนะครับสมบัติวิวัฒนาการคืออะไรนะครับก็คือเป็นสมบัติขอบทองนะครับขอบทองบนล่างนะครับคือต้องมีสมบัติที่วิวัฒนาการเนี่ย ห้าชิ้นนะครับถึงจะปลดล็อกนะครับ นี่เนี่ยแหละครับอันนี้คือววิวัฒนาการสมบัตินี่จะเป็นอย่างนี้เลยขอบทองนะครับต้องมีทั้งหมด ห้าชิ้นด้วยกันห้าชิ้นขึ้นไปถึงจะปลดล็อกซื้อด้วยเหรียญนะครับซึ่งผมก็มีสมบัติห้ามีสมบัติวิวัฒนาการห้าชิ้นพอดีผมก็เลยปลดล็อกได้ทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันนะครับ ความสามารถนะครับเมื่อกิน potion เพิ่มพลังนะครับจะขึ้นมาบนแก้วโกโก้นะครับและบินไประยะเวลาหนึ่งนะครับ ช่วงที่ขึ้นมาบนแก้วเยลลี่จะกลายเป็นเยลลี่มาร์ชเมลโล่ ซึ่ง จะได้รับคะแนนที่สูงขึ้นนะครับนอกจากนี้ปริมาณการฟื้นฟูของ potion เพิ่มพลังก็จะมากขึ้นนะครับ ปริมาณการฟื้นฟูของพลังงานจะเวลากิน potion จะมากขึ้นตามการอัปเกรดนะครับ เมื่อขึ้นมาบนโกแก้วโกโก้นะครับจะได้รับคะแนนเพิ่มขึ้นนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นประวัติของคุกกี้รสโกโก้นะครับ สำหรับ ก็สำหรับใครที่มีสมบัติวิวัฒนาการห้าชิ้นขึ้นไปเนี่ย ก็คือจะสามารถซื้อด้วยเหรียญได้นะครับได้ได้ในราคา หนึ่งแสนแปดพัน เหรียญนะครับซึ่งผมก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะผมลืมดูอีกเรื่องหนึ่งสมบัติถ้าอัปเกรดเต็มแล้วเนี่ยจะได้สมบัตินี้เลยนะครับ นี่นะครับหมวกมาร์ชเมลโล่ของคุกกี้รสโกโก้นะครับความสามารถคือ เพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิดนะครับเมื่อขึ้นมาบนแก้วนะครับห้าร้อยคะแนนตามการอัปเกรดนะครับอันนี้สมบัติเมื่ออัปเกรดเต็มนะครับ เราไปดูฝั่งของ สัตว์เลี้ยงกันบ้างครับ สัตว์เลี้ยงก็คือแฮมจิมาร์ชเมลโล่นะครับ นี่นะครับความสามารถก็คือกินเยลลี่ธรรมดาเข้าไปนะครับและคายมันออกมาเป็นเยลลี่มาร์ชเมลโล่ พร้อมกับ potion เพิ่มพลังงานนะครับ อ่านี่ก็เป็นประวัตินะครับ อ่าแล้วก็สมบัตินะครับในกรณีอัปเกรด แฮมจิมาร์ชเมลโล่เต็มนะครับเลเวลแปดก็จะได้สมบัตินี้เลยนะครับ เมล็ดทานตะวันเคลือบช็อกโก้ของแฮมจิมาร์ชเมลโล่นะครับความสามารถคือ เมื่อกิน potion เพิ่มพลังจะวิ่งด้วยความเร็วแสง ศูนย์จุดหก วินาทีนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของคุกกี้รสโกโก้กันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปวิ่งกันใน เดี๋ยวเราไปวิ่งกันใน episode สองก็แล้วกันครับ อ่าสมบัติผมขอใส่เป็นอันนี้ก็แล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเพิ่มเสียงนิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่าลุยกันเลยครับ สังเกตก็คือเวลาเรากิน potion เพิ่มพลังเนี่ย ก็คือเราจะไปอยู่บนแก้วโกโก้นะครับเดี๋ยวคอยดูนะครับ อ่าโหลดนานนิดนึงนะครับพอดีอัดไปด้วยเล่นไปด้วยมันมันจะมีปัญหา อย่างนี้แหละครับ อ่ามาแล้วครับ อ่าเห็นไหมครับ เวลากิน potion เนี่ย จะไปอยู่บนแก้วโกโก้นะครับ นี่เห็นไหมครับกิน potion จะขึ้นไปอยู่บนแก้วนะครับ potion เพิ่มพลัง ไปเลย อ่าขึ้น bonus time ครับ อ่ะเอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ก็เป็นว่าเป็นคุกกี้ที่ดีเลยนะครับสำหรับคุกกี้ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีเกจบนหัวนะครับก็คือความสามารถจะออกมาก็ต่อเมื่อเราเก็บ potion นะครับเก็บ potion เพิ่มพลังทั้งขวดเล็กแล้วก็ขวดใหญ่นะครับ แต่รู้ผมความรู้สึกว่าถ้าเก็บ potion ขวดขวดใหญ่เนี่ย มันจะมันมันมันจะอยู่บนแก้วโกโก้นานกว่าแต่ถ้าเก็บขวดเล็กรู้สึกว่ามันจะขึ้น อยู่บนโกโก้แก้วโกโก้แค่แป๊บเดียวนะครับอ่าเราไปดูอีเวนต์อย่างอื่นกันบ้างครับ นี่แหละครับแล้วก็อีเวนต์ รับหัวใจนะครับแล้วก็รับของรางวัลนะครับมีเวลาสิบเจ็ดวันนะครับ แล้วก็อีเวนต์ อ่านี่ก็สมบัติมาใหม่นะครับห้าชิ้นนะครับ แล้วก็อีเวนต์ วี เอส ฉันนะครับ แล้วก็อีเวนต์นี่เลยนะครับ อ่าก็ลองไปอ่านดูก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจคุกกี้นี้ก็ ไปซื้อมาเล่นกันได้นะครับวิธีการปลดล็อกก็คือต้องมีสมบัติวิวัฒนาการห้าชิ้นขึ้นไปนะครับถึงจะปลดล็อกซื้อด้วยเหรียญได้นะครับเอาละครับก็วันนี้ CookieRun ขอจบไปเท่านี้ก็แล้วกันพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ